หัวใจของบริษัท หัวใจของท่านประธานนั่นแหละครับ1 ชั่วโมงที่ท่านประธานนั่งพูด นะครับ เนี่ยครับตาม แล้วก็เป็นวิดีโอคลิป ที่ผมเปิดแอปพลิเคชันซึ่งไม่มีใครมานั่งสอนผม นะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่หนึ่งเนาะอันนี้ที่ท่านประธานผมก็ติดตามครับ ท่านประธานไปเที่ยวนะครับนี่คือท่านประธานไปเที่ยว นี่ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ ล็อกเลยผมอัดหน้าจอไปเลยครับ เนี่ยท่านประธานไปอยู่ที่ไหนผมล็อกไว้เลยนะครับแล้วก็ล็อกและติดตามเพราะช่วงใหม่ๆเนี่ยเป็นโควิดนะเราไม่สามารถไปติดตามหากันได้ ITS ต้นกำเนิดโปร VIP แต่กำนั้นคือเน็ตนะครับที่ท่านประธานพูดเรื่องอินเทอร์เน็ต แต่ละค่ายที่ได้มา หัวใจผู้ประกอบการนะครับ ช่วงแรกๆโอ้ทำให้แบบ หวือหวามากเลยครับ175นะครับพลิกชีวิตจริงๆนะครับ ITS ฟังจบแล้วคุณอยากทำ นะครับ นี่ก็คือพาคนเข้าไปคฤหาสน์แต่ละวันแต่ละวันนะที่ผมพาเข้าเดี๋ยวลองดูภาพสักนิดหนึ่งนะครับ พาคนไปกินข้าวผมพาคนไปกินข้าวที่คฤหาสน์นะครับการที่พาคนไปกินข้าว ไปกินแบบไหนครับ ห่อข้าวไปกินครับ แล้วก็เอาแก้วกาแฟไปด้วยนะครับเอาไปกิน เดี๋ยวดูภาพสักนิดหนึ่งนะครับ วิธีการทำงานนะครับเปิดร้านตัดผมด้วยนะครับนี่ครับตอนนั้นผู้ประสบความสำเร็จยังมีไม่กี่คนนะครับ พาคนเข้าคฤหาสน์อย่างเดียวครับผมบอกเลยว่าจุดนี้ยังเป็นจุดหลัก แล้วก็ยังทำกันอยู่ผมทำช่วงแรกพาคนเข้าคฤหาสน์อย่างเดียวครับ ไม่ไปคุยข้างนอกเพราะผมเคยทำผิดไปแล้วหลายคนหลายคนเนี่ยนะครับนี่เจอคนรักนะครับช่วงแรกๆเจอคนรัก นะครับ เนี่ยครับทีมงานของพี่เต้ที่เข้ามา เต็มคฤหาสน์เลยนะครับ คฤหาสน์ตรงนั้นก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเนาะ แต่ก็โอ้โหมีความสุขเลยครับที่อยู่คฤหาสน์หลังใหญ่ขนาดนี้นะครับ เนี่ยครับผู้ประสบความสำเร็จนะมีพี่จัมโบ้อยู่ข้างบนนะครับเนี่ย พาลูกค้ามากินข้าวที่นี่ เนี่ยคุยกับ พี่สาวนะครับออนไลน์นะครับอันนี้ก็ UPS นะครับUPS ที่เราส่งของไปที่อเมริกานะครับเนี่ยพามาครับ พามาครับ เนี่ยวิธีการทำงานเนาะเนี่ยพามานะครับเนี่ยพามาถ่ายรูปนะเจอบอสของเรา ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันครับ โอเคนะครับก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายที่ นะครับนี่ก็คือ ให้เห็นวิธีการทำงานนะครับแล้วผมอัดวิดีโอไว้ทั้งหมดเลยแล้วครับนี่คือ โค้ชยารอนะครับ ให้ลูกพูดเรื่อง Top Up to List นะฮะเดี๋ยวมาดูฟังกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ไปก่อนนะครับให้ลูกพูดเรื่อง Top Up to List ว่าเป็นอย่างไรแล้วมาฟังพร้อมกันเนาะแล้วก็จะจบคลิปนี้นั่นแหละครับคลิปสุดท้ายเลยนะครับจะแชร์ไปก่อนนะครับ ห้องสร้าง diamond อยู่ไหนนะครับห้องสร้าง diamond ห้องหนึ่งฮะก็จะต้องเปิด โอเคครับห้องสร้าง diamond เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันนะครับ ได้ยินก็เปิดลำโพงดังๆครับเชิญเลยครับฟังพร้อมกันครับ ได้ยินไหมครับ MC ครับ
ชัดเจนค่ะโค้ช
ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินเสียงครับ คลิปยาวไหมครับ ส่งเข้า กลุ่มมาหน่อยครับ
ได้ยินชัดเลยค่ะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ได้ยินชัดเจนครับ
ถึงปทุมธานี
ไม่ได้ยินนะคะ ได้ยินค่ะ เปิดเสียงให้ดังหน่อยค่ะถึงจะได้ยิน
คลิปอยู่ในห้องแล้วนะครับ สามารถเก็บได้เลยนะครับ เอาไปฟังซ้ำใหม่
ได้ยินแล้วค่ะ
ครับ อันนี้สิ่งที่เราได้ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราปลูกฝัง นะครับ วิธีการทำงานครับ ผมเรียนรู้ส่วนกลางและค้นหา นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดส่งต่อโค้ชยารอ ส่งให้โค้ชยารอฟังผมทุกครั้ง อยู่กับผมตลอดเวลาอีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็ให้โค้ชยารอ มาถ่ายทอดส่งต่อให้ลูก เป็นไงครับสามชิ่ง สามชิ่งเลย ให้ลูกพูดแผน เอด้าพูดความสวยงาม ทำไมต้อง ITS ไดมอนด์พูดแผน ฝึกแบบนี้ครับถึงพูดได้ นะครับเขายังเล็กอยู่เลย ฝึกได้ครับเขายังเล็กฝึกได้ครับ นะฮะ วันนี้ครับ อีกสักนิดเดียวนะครับก่อนจะจบนะครับอีกนิดเดียวนะครับผมว่าอันนี้เป็นประโยชน์ ห้องเรียนครับ ห้องเรียนที่เรียนกันอยู่ณปัจจุบัน ห้องอภิมหาเศรษฐี ซึ่งวันนั้นนะครับโค้ชแอน sompratthana Gadau นะครับมาเรียน3 เดือน รับล้าน3 เดือนนะครับรับร้านที่ท่านประธานเปิดยุคแรกโค้ชแอนมาเรียนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ บอกอยู่บ้านไกลนะบ้านไกลครับ บ้านไกล จะเข้าบริษัทบ่อยๆเข้าไม่ได้ก็เลยมาบอกว่าขอครับ ว่าจะเปิดห้อง เพื่อเรียนรู้ไม่อยากให้ความรู้นั้นมันหายไป แล้วก็จะได้บรรยากาศ นะครับ ห้องอภิมหาเศรษฐีเรียนอะไรบ้างแล้วสอนอะไร ห้องนี้เหมือนกับห้องเทรนนิ่งเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับ สอนครับ นะฮะนี่ภาพที่เห็นนะครับภาพที่เห็นเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นให้ตั้งแต่เริ่มต้นให้เห็นว่าเรียนอะไรบ้างมีตารางเรียนนะครับอันนี้ก็ เป็นช่วงสุดท้าย แล้วเราก็บ่มตัวเราเองอยู่ในนี้ บ่มทีมงานแล้วก็ไม่แบ่งแยกสายงานนะครับที่เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ นะครับมี นี่คือตารางครับ คนที่เป็น MC ก็จะได้ในเรื่องของการตัดต่อก็จะมีภาพตรงนี้ใส่ลงไป ได้ข้อที่หนึ่งวิชานี้ผมบอกว่าเรียนยากมาก ถ้าใครไม่สนใจ นะครับถ้าสนใจมันก็จะง่ายแต่ปัจจุบันเรียน ตัดต่อภาพ ยากมากๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนภาพแล้วสำเร็จ นี่คือตารางนะครับตารางที่เรียน นะครับนี่คือตารางเรียนนะครับ ทำอะไรบ้าง นะ เปิดคลิปด้วยนะครับเปิดคลิปว่าทำอะไรเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นคลิปซื้อขายผ่านระบบ ITS คลิปที่2ก็คือ ITS คืออะไร เหตุผลทำไมต้องเลือกแพ็กเกจ XL บอสให้ข้อคิดอย่าเอาคนเข้ามาใช้ซิมอย่างเดียว แค่ไซส์ S ตารางนี้ไม่อนุญาตให้แชร์ออกไปข้างนอก นี่คือห้องเรียนนะครับ MC จะต้องเปิด4คลิปนี้ก่อน หลังจากนั้นนะครับเรามาฝึก MC กัน ยกตัวอย่าง ห้องเรียนอภิมหาเศรษฐีคัดเพชรแท้แพ้เป็นฐานผ่านเป็นเพชรนะครับตอน 13:30 ถึง 18 นาฬิกานะก็มาเปิดคลิป MC ทักทายตอน 14 นาฬิกานะครับแล้วก็เปิดใจไดมอนด์แล้วก็ใส่ชื่อลงไป นะครับ ให้ดูนะครับว่าห้องนี้เรียนอะไรบ้าง นะ Y Joy สอน Y Joy นะครับสอน Y Joy ตามโรงเรียนเลย นะครับแล้วก็แผนการตลาด ในห้องนี้ห้องเรียนนี้มีคนพูดแผนการตลาดได้แบบ เข้าใจเข้าถึงมากๆเลยเพราะว่า เขาไปเยี่ยมชมคฤหาสน์และเขาเล่าเรื่องของคฤหาสน์นี้ได้ดีมากๆจากคลิปนะครับ แล้วก็กฎจรรยาบรรณอันนี้สำคัญมากกฎจรรยาบรรณและธุรกิจขายตรงและขายแบบตรงนะครับ แล้วก็การเปิดแอปพลิเคชันนะครับหลายคนนะครับเปิดแอปพลิเคชันไม่เป็นไม่ได้ที่นี่เปิดมาหลายปีแล้วนะครับเปิดมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คืออ่านเครื่องประหยัดไฟ EMT นะครับนวัตกรรมใหม่ นะครับแล้วก็ อ่านแบบที่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อ่านแผ่นพับ โบชัวเพราะหลายคนอ่านไม่เป็นพูดไม่เป็นนะครับ แล้วก็จัดตารางก็เลือกกันแล้วก็ลักษณะสัตว์4ประเภทคน4แบบ จากพี่จัมโบ้ วันนี้เราเอามาละเอียดยิบเลยแล้วมานั่งอ่านนั่งพูดนั่งคุยกันเราทำแบบนี้มา หลายปีแล้วครับตั้งแต่ท่านประธานเปิดคอร์ส3 เดือนรับล้านนะครับนานมากนะครับหลายเดือนแล้วหลายปีเป็นปีเลยนะครับ แล้วก็23ถามตอบ นะครับที่จะต้องเอามาคุยให้ทุกคนได้เข้าใจ Top Up ชีวิตมากขึ้น แล้วก็สอนแชร์หน้าจอที่หลายคนที่แชร์หน้าจอไม่เป็นนี่แหละมาเรียนที่นี่แชร์หน้าจอท่านจะได้เป็นคัดลอกลิงก์ไลน์ตัวเองไม่รู้ว่าลิงก์ไลน์ตัวเองอยู่ที่ไหนมาที่นี่ นะครับไปโพสต์ Facebook ส่งกลับมาที่ห้องอภิมหาเศรษฐีหมายความว่าท่านจะทำที่ถูกต้อง ไม่ละเมิดพรบคอมนะครับมาเรียนกันที่นี่นะครับแล้วก็ตอบข้อโต้แย้งสำคัญ นะครับจากอาจารย์กิตนะครับสอนมาแล้วไม่อยากให้มันหายไปกับอาจารย์เราก็ต้องมานั่งฝึกกันครับหลายคนเข้าคอร์สสตาร์ทอัพรับแสนแล้วก็ จำไม่ได้แต่มาที่นี่นะครับเรามีการซ้อมกันทุกวันนะครับได้ขออนุญาตแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาปิดกันช่วงสุดท้ายนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่เราเรียนนะครับมีภาพสักนิดหนึ่งเนาะอยากให้ดูภาพสักนิดหนึ่งนะครับ ภาพที่บอกว่าเราเรียนเราก็มานั่งอ่านกันนะครับที่เรียนแล้วก็นั่งอ่านกัน นะฮะ นี่ครับ นะครับ เรื่องของ สัตว์สี่ประเภทอันนี้สำคัญมากๆท่านประธานเราก็แชร์ไว้ใน Facebook ด้วยแล้วก็ทำอันนี้ให้ด้วยเนาะ ผมเก็ตตั้งแต่วันแรกที่พี่จัมโบ้พูด ผมเอาบรรจุไว้ในห้องเรียนเลยผมถือว่าเป็นวิชาคนในห้องเรียนของเรานะครับเรียนกันแบบนี้มายาวนานนะ การเช็คนิสัยตนเอง นิสัย ลูกค้าที่เข้ามาหาเราสัตว์สี่ประเภทมีทั้ง มีการโคชชิ่งผมยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งนะครับ กระทิงเน้นเป้าหมายไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เรียนรู้โดยการทำไปก่อนเป็นนักทำไม่ค่อยฟังใคร จะดื้อถ้าโดนห้ามไม่ให้ทำตามความต้องการนี่คือนิสัยของกระทิง จุดอ่อนมีครับกระทิง ยึดถือตัวเองเป็นใหญ่ ชอบสั่ง ควบคุมคนอื่นแต่ไม่ชอบถูกสั่ง ควบคุมไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นตัดสินใจแทนคนอื่น พูดตรงไม่สนใจผู้ฟัง ควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่โต้เถียงทันทีเมื่อถูกวิจารณ์นี่คือจุดอ่อนถ้าเรามานั่งอ่านนั่งฟัง เราจะรู้เลยว่า ลูกค้าของเราเป็นใครผู้นำของเราเป็นคนแบบไหนเพราะเราเข้าใจเขา เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา และเราก็จะได้รักษาเขาไปได้ จุดแข็งเขามีครับ มีความเป็นผู้นำครับ มีความรับผิดชอบ พร้อมดูแลเพื่อนพ้อง มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆ ชอบมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ มีพลังใจพลังกายสูง เป็นนักลงมือทำให้เห็นผลสำเร็จ หมายความว่าอะไร ถ้าเรารู้จุดอ่อนจุดแข็งของกระทิง เราจะดูแลเขาได้ครับ สำคัญครับ การโค้ชลูกน้องที่เป็นกระทิง ต้องเน้นเป้าหมายผลลัพธ์ให้ชัดเจน เห็นไหมครับ คือเรื่องราวแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ดี เราจะต้องเก็บเอาไว้ในห้องอภิมหาเศรษฐีจากพี่จัมโบ้ที่เรียนต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่จัมโบ้นะครับทีนี้ท่านประธานก็เน้นเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ ที่ส่งไปในเฟซนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามเฟซท่านประธานได้ แล้วก็แอปพลิเคชันทำอะไร มีหน้าที่อะไรบ้าง ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับ ITS Platform เป็นแพลตฟอร์มเพื่อใช้ในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่เรียกว่า Big Data และอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก Top Up List ในการเติมเงินมือถือ ชำระค่าบริการต่างๆ รวมทั้งช้อปปิ้งสินค้าต่างๆ จากสินค้าทั่วโลกที่นำมา ขายในระบบ T2R Shop and Pay ในราคาที่ถูกกว่า ราคาตามท้องตลาด และยังสามารถได้รับส่วนลดคืนกลับมา พร้อมทั้งโบนัสต่างๆ อีกมากมาย นี่ครับคือหัวใจของ Top Up เราจะต้องมานั่งอ่านซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน เราถึงจะเข้าใจครับ นะครับ วันนี้ในห้อง Top Up List นะครับก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ไว้ให้กับทุกคนนะครับ นี่ก็คือการตัดต่อภาพ ที่จะเอาภาพตัวเองมาใส่ตัดต่อพื้นหลังนะครับทำให้ทุกคนเป็นมืออาชีพมากขึ้น ทุกคนที่มาฝึกที่นี่ ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นมืออาชีพทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ ช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคืนไมค์ให้กับ MC เลยนะครับ ขอบคุณครับ